อ่ะถ่ายรูปกันอีกหนึ่งรอบดีกว่านะครับ
เอายังไงดีครับอ่ะเดี๋ยวให้สาวๆอยู่ฝั่งนู้นไหมหรือว่ายังไงมา
ค่ะ
ถือป้ายไหมทีมงานฮะ
มาฝั่งนี้มามา
เออ
อ่าอย่างงี้อย่างงี้อ่า
หมดเก็บหมดหรือเปล่าเอ่ย ได้ใช่ไหม ไม่เป็นไรแอมเราไม่ต้อง act เยอะ เดี๋ยวเขาพร้อมโดนทิ้ง
ค่ะ
เออ
และอีกสักครู่หนึ่งนะคะหลังจากถ่ายรูปกันเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไป meet and greet นะคะแบบใกล้ชิดเลยนะคะกับศิลปินนะคะสองกลุ่มของเราในวันนี้นั่นคือ จี ทู จี แล้วก็ วัน ทู ทรี soul ด้วย
ถูกต้องนะครับสำหรับวันนี้ใครที่ไม่ได้ของเอ่อจากหนุ่มๆหรือว่าสาวๆไปนะครับไม่เป็นไร ครั้งหน้าฮะวันเสาร์หน้าของเดือนหน้านะครับยังติดตามกันได้ เพราะว่างานคลิปของเซเว่นของเรานะครับยังจะมีให้คุณได้ติดตามกันทุกเสาร์สิ้นเดือนของประจำทุกเดือนเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะใครที่อยากรู้รายละเอียดนะคะคลิกเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เชนพอยต์ หนึ่งศูนย์แปด ดอท คอม นั่นเองนะคะ
ถูกต้องนะครับวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปินคิวปิดรวมถึง จี ทู จี และ วัน ทู ทรี soul
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ
นะคะอีกสักครู่นะคะเดี๋ยวเราจะไป meet and greet กับหนุ่มๆ วัน ทู ทรี soul ด้วยนะคะ
ถูกต้องนะฮะและสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามงานคลิปเซเว่นกันตั้งแต่เริ่มต้นรายการเลยฮะจนถึงตอนนี้อ่า
ใช่แล้วค่ะนะคะ ใช่ถ้าผิดพลาดประการใดยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกค่ายเพลงเลยนะคะที่เอื้อเฟื้อนะคะศิลปินนะคะมาร่วมโชว์กันในงานวันนี้ด้วยนะคะกับ
จ้า
Greet on Seven ของเรานะคะ
ถูกต้องนะครับแต่ว่างาน Indie in Town นะครับยังมีกันต่อไปจนถึงสามทุ่มตรงนะครับติดตามกันให้ได้เรื่อยๆนะครับ